ให้นักเรียนสังเกตเรื่องของน้ำหนักแสงเงาก่อนนะคะว่าถ้ามันมีดอกไม้ด้วย ดอกระหว่างดอกไม้กับใบไม้เนี่ยความเข้มของสีเนี่ยถ้านึกถึงสีดำ ใช้เงาของสีดำเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะเหมือนอย่างอ่ะใบใบพุธเนี่ยกับดอกมะลิ ดอกมะลิเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบสีแล้วก็คือขาวสว่างสุดเลยใช่ไหมคะแล้วก็ใบพุธเนี่ยจะเป็นอยู่น้ำหนักไปทางที่เข้มสุดไม่ใช่น้ำหนักกลางอ่ะทีนี้ในน้ำหนักสว่างสุดและน้ำหนักเข้มสุดของของขององค์ประกอบภาพเนี่ย ในแต่ละส่วนของมันเนี่ยก็จะต้องมีน้ำหนักของมันเองในความเบาสุดของ ในความเบาสุดของดอกมะลิ ก็จะต้องมีเข้มกลางอ่อนในความในความเข้มสุดของใบพุธก็จะต้องมีเข้มกลางอ่อนนะคะซึ่งบางส่วนที่แสงมันตกกระทบมาชัดเนี่ยมันจะเกิดเป็นสีเดียวกับดอกไม้เลยนักเรียนสังเกตดูถ้าใครอยู่ฝั่งนี้ จะเห็นขอบใบตรงนี้ เป็นสีขาวเลยเห็นไหมคะอ่าก็คือสีเดียวกันกับดอกมะลิเลยทีนี้อันนี้คือสังเกตละเรากำหนดได้แล้วว่าแสงมันต้องมีทั้งหมดตีว่าประมาณ หกระดับอ่าคำว่าหกระดับคือเข้มกลางอ่อนของสีอ่อนและเข้มกลางอ่อนของสีเข้มนะคะทีนี้มากะสัดส่วนให้มันเหมาะกับหน้ากระดาษเหมือนอย่างเมื่อกี้ที่เอ่อ ที่ขวัญเอาใบโกศลมาเป็นเป็นเป็นกิ่งเลยกิ่งช่อใหญ่มากเลยนะคะทีนี้ถามว่า มันจะวาดลงไปในนี้ได้หมดไหมนักเรียนว่ามันได้หมดไหม
ไม่
อ่าทำไมถึงไม่
ได้หมดแต่ว่าต้องเล็ก
ใช่ ที่เธอบอกว่าไม่เพราะเธอว่ามันจะต้องมีขนาดใบเท่าเดิมหรือไม่เธอก็อาจจะขยายใหญ่กว่า ทีนี้มันก็เลยไม่หมดอันนั้นแสดงว่ามันไม่ได้สัดส่วนกับหน้ากระดาษอ่าอย่างที่บอกบุ้งว่าได้แต่มันต้องย่อเล็กลงนั่นคือการกะสัดส่วนให้ได้กับหน้ากระดาษถ้าไม่อย่างนั้นแล้ววาดหน้าคน ทั้งหน้าในลักษณะที่ว่าจริงๆหน้าเขาก็ต้องเล็กกว่าเดิมอยู่แล้วถูกไหมคะอ่าอันนี้ก็เช่นเดียวกันอ่ามาอย่างของครูเนี่ยครูจะวาดทั้งหมดเลยก็คือมีแก้วด้วยทีนี้ในมีแก้วด้วยเนี่ยเราดูจุดสูงสุดเลยค่ะลูกดูจุดสูงสุดของ ของหุ่นนิ่งนี้ก็คือส่วนใบใบที่สูงที่สุดอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ต่ำสุดก็คือขอบของแก้วเนี้ย ทีนี้ถ้าจริงๆแล้วถ้าเป็นการเล็งเล็งแบบที่ใช้ให้นักเรียนหรี่ตาข้างหนึ่งแล้วก็ให้นักเรียนใช้ตัวนี้แทนไม้บรรทัดอ่าก็คือ อ่าหรี่ตาข้างหนึ่งแล้วก็เริ่มตรงตรงที่หัว หัวดินสอเนี่ยก็คือเป็นจุดที่สูงสุดของใบไม้ใช่ไหมคะแล้วก็ลงมาค่ะไต่ลงมาจนมาถึงสุดนี้อันนี้แสดงว่าตั้งแต่ปลายจนมาถึงแก้วเนี่ยถ้าเท่ากับถ้าเราเทียบสัดส่วนกับ ดินสอเนี่ยมันจะเกือบเต็มดินสอนี้พอดีนะคะอ่ะทีนี้เราก็มากะในนี้ของครูเนี่ยวาดขนาดเท่าจริงได้เลยนะคะเพราะว่าขนาดของหุ่นมันมันเล็กกว่ากระดาษอยู่แล้วนะคะอ่ะกะความกว้างค่ะความกว้างก็คืออย่างนี้ปึ๊บอย่างนี้อ่านี่ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าเท่ากับดินสอหน้ากว้างของหุ่นเนี่ยจะแคบกว่าหน้ายาวเห็นไหมคะก็คืออาจจะสักประมาณนี้ อันนี้แสดงว่าทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในสี่เหลี่ยมนี้ทีนี้พอทั้งหมดทั้งมวลแล้วดูปลายสุดของใบไม้จนมาถึงโคนสุดของใบไม้หรือใบไม้อันที่อยู่ล่างสุดกับขอบแก้วมาถึงตรงนี้ สังเกตว่ามันจะเกือบจะเท่ากันเลยแบ่งครึ่งต่อครึ่งเลยประมาณนี้อืมเห็นไหมคะอ่ะเสร็จแล้วตรงนี้จนมาถึงตรงนี้คือระยะนี่มาถึงตรงนี้ เราจะสังเกตเห็นว่าแก้วมันขยับเข้ามา ทั้งสองข้างขยับเข้ามาประมาณประมาณหนึ่งนิ้วอ่าประมาณนิ้วคือประมาณนี้อ่าทีนี้ต่อไปก็เป็นส่วนของบริเวณนี้เป็นส่วนของดอกและใบนะคะอ่ะมาดูเริ่มร่างที่แก้วก่อน แก้วเนี่ยมันจะไม่ใช่ตรงตรงก้นมันจะตรงหรือโค้งนักเรียนว่า
โค้ง
อ่าโค้งโค้งแต่เราไม่ได้เห็นกลมหมดอย่างนี้เราเห็นหมดอย่างนี้ได้นะคะเชิงรีแหละไม่ใช่กลมแต่ด้วยความที่ว่าครูนั่งครูนั่งเนี่ยตัวหุ่นเนี่ยจะอยู่ล่างระดับล่างของสายตาอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นเรามองจากมุมบนเนี่ยเขาเรียกว่า bird eye view bird แปลว่า
นก
นก
eye
ตา
ตา
อ่า view ก็คือทิวทัศน์ก็คือลักษณะทิวทัศน์แบบตานกมองอ่าก็คือแบบนกนกที่มันอยู่บนกิ่งไม้นะไม่ใช่นกที่มันอยู่บนพื้นนะคะอ่าที่เป็นธรรมชาติสุดของนกแล้วก็คืออยู่บนที่สูงใช่ไหมอ่ามองลงมาอันนี้ก็คือเขาเรียกว่า bird eye view ก็คือถ้าเกิดว่าอ่าเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องเน้นเป็นนกละอ่าอะไรนะพารามอเตอร์ปะใช่ไหมอะไรนะโดรนน่ะเออเห็นไหมคะที่เขาถ่ายภาพจากมุมบนอันนั้นแหละอันนั้นเป็นลักษณะของ bird eye view แต่ว่าเป็นโดรน eye view แล้วตอนนี้มันไม่ต้องใช้วิธีของนกแล้วก็ได้นะคะอ่ะทีนี้เราก็ดูละตรงโค้งมันทั้งสองข้างมันก็ต้องเท่ากันร่างเบาๆก่อนนะคะอ่าด้านบนก็ต้องขนานกันค่ะอ่าอันนี้ได้ละแก้วอาจจะเอียงค่ะครูตาเอียงดูว่าจะเอียงแหละอ่าทีนี้มาดูส่วนของใบและดอกใบจะมีอยู่สองสามกิ่งสองกิ่งใหญ่แล้วก็อีกหนึ่งกิ่งเล็กอย่างนี้อ่าแล้วก็ตรงนี้เป็น ดอกมะลิใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ มาดูทีนี้มาเริ่มดูใบทีละใบเลยค่ะร่างเบาๆคร่าวๆก่อนนะคะอ่าให้เป็นฟอร์ม ให้เป็นรูปร่างของ ของใบไม้แบบคร่าวๆก่อน แล้วก็ ที่อยู่ตรงหน้าเราค่ะใบเนี่ยจริงๆมันเป็นใบยาวแต่เวลาเรามองระยะ มันจะ ไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์สามีใช่ไหม เดี๋ยวชงเช้งกันละ อ่านะคะ เพราะฉะนั้นใบจะไม่เท่ากันนะถึงแม้จะเป็นชนิดเดียวกัน ไม่อยากทำ
ความตกใจ
ทางเปล่าหล่นก็หล่น
เดี๋ยวคนเดียวจะ
อย่าลง YouTube นะ <laughs> งานนี้ลง YouTube ไม่ได้เสียงในฟิล์มเยอะ
พี่
อ่าได้แล้ว
พี่พี่อาจารย์ไหนว่าไม่ใช่เบอร์สามีใช่ไหมก็ก็หนูกดอัดแล้ว
เอ๊ะดอกนั้น
ไม่กดตัดต่อ
ไม่ได้ตัดเป็น ยาวไป
นั่นน่ะนั่น
อ่า นี่คือ ได้อย่างที่ต้องการแล้วต่อไปค่ะกำหนดแสงเงาคร่าวๆอ่าคำว่ากำหนดแสงเงาคร่าวๆคือเราจะรู้เลยว่า ใบที่อยู่ล่างกับใบที่อยู่บนใบไหนเข้มกว่าลูก
ล่าง
ใบล่าง
ใบล่างใช่ไหมอ่าสมมติว่าเรา มันจะต้องเข้มในลักษณะประมาณนี้เลย อืม ได้ละ ทีนี้ก็เริ่ม เริ่มลงแสงเงาเลยนะคะก็เริ่มดูไปทีละใบเลยค่ะ เหมือนใบนี้ ใบนี้เนี่ย แสงมันสาดมาทางนี้แสงสาดมาทางนี้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะสังเกตว่าตรงเนี้ยจะสว่างกว่าตรงนี้ เราลงอย่างนี้ได้เลยค่ะ สังเกตด้วยว่าเหมือนส่วนที่เป็นเส้นใบครูจะไม่ได้ลากจนเห็นชัดเห็นไหมคะ ครูจะลากเพื่อให้รู้ว่าเราจะตวัดแสงเงาออกผลักออกไปยังไงแค่นั้นเอง ทีนี้ก็มาเก็บรายละเอียดของแต่ละช่องช่องใบค่ะ อืม อ่ามาดูใบล่างทีนี้ ใบล่างก็จะ เข้มกว่าอีก อืม อยากเก็บรายละเอียดไปอย่างนี้ค่ะ จนจบ อ่าเดี๋ยวอีกนิดนึง ดอกมะลิ เพราะว่าดอกมะลิเนี่ยมันจะมีความเข้มไม่เท่ากับอันนี้ใช่ไหมคะ ก็คือจะมีความบางกว่า อันนี้คือ อ่าครูลอง จับรายละเอียดของมะลิให้ดูดอกหนึ่งนะคะ เห็นไม่ต้องหลอนขนาดนั้นก็ได้ไหม
ไปโคตรตัวอาจารย์
ลม
อาจารย์เนี่ยนะ ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะ ร้อนจริง
ลมมันตี
เหรียญอม
ไอ้จอน
อ่าเนี่ยเห็นไหมคะ นี่คือดอกมะลิ ดอกมะลิ อ่า พอมาเทียบกับใบเห็นไหมคะ น้ำหนักจะเหมือนกับตรงนี้เลย คือน้ำหนักมันจะมีความเข้มกลางอ่อนแต่มันหนักกว่า กับใบกับดอกเนี่ย ดอกมันจะ บางกว่า เบากว่านะคะ อ่ะ ไปลงมือทำ